ข่าวนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเลย มันมีเรื่องราวของแพหลอนที่หนึ่งที่เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเจอดีกันมาหมดแล้ว ที่สำคัญแม้กระทั่งพระกับเณร
ยังไงฮะ
ก็ยังวงแตกกระเจิงอาจจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังชาวบ้านเขาเล่ากันหน่อยค่ะ
โอ้โฮ เอาไม่อยู่เลยเหรอ
แล้วทีนี้มีการบวชสามัคคีที่วัดลาย แล้วพ่อผมก็มาบวชอยู่ที่วัดลายหงอมผมเองก็มาอยู่วัดลาย แล้วทีนี้มีอยู่วันหนึ่งซึ่งเป็นกลางวันพาลูกพาหลวงพ่อโดดวิ่งลงมาจากกุฏิกระจงกระจึงจีวรเลย แล้วทีนี้เองหลวงพ่อเลี่ยมท่านก็ไปถามลูกพาว่าท่านวิ่งหนีอะไรกันมาเล่าพาก็บอกโอ้โหหลวงพ่อผีห้อยหัวลงมาเลยผมยาวว่าก็ละเมงขาวก็ประโคมไปทั่วเลยว่าพาเจอผีกันหลวงพ่อท่านก็มาบอกให้คนที่วัดว่าก็พาไม่ค่อยท่องหนังสือกันมัวแต่จะเล่นกันอะไรกันสุดท้ายผีก็หลอกก็คงจะเป็นเจ้าของบ้านหรือเป็นเสื้อวัดซึ่งเป็นผู้หญิงผมยาวๆนุ่งโจงกระเบน
เนี่ยชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เลยพี่แบงค์
โอ้โฮ ครับผมยาวๆนุ่งโจงกระเบนครับเล่าเป็นตุเป็นตะเลยนะครับ
โอ้ ห้อยหัวมาแบบนี้เลย
โอ้โฮ
เหตุการณ์นี้ไปเกิดขึ้นที่วัดลายหมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งหลวงอำเภอสิคีรีมานะคะจังหวัดสุโขทัยชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าเรื่องราวของบ้านเรือนแพโคตรผีดุที่เกิดขึ้นในวัดเมื่อ 84 ปีก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าความเฮี้ยนก็ไม่ลดลงเลยที่ผ่านมาเคยมีคนเจอเหตุการณ์แปลกๆทั้งเห็นผู้หญิงนั่งห้อยขาก็ดี
ครับ
จ้องหน้าอยู่บนหอสวดมนต์เก่าอายุ 100 ปี
จ้องหน้าเลยเหรอ
ใช่
ขึ้นมาทำไมจ๊ะเณรจ๋า
และที่สำคัญกลางวันแสกๆด้วยนะคะที่หลายคนเจอทำเอาชาวบ้านในต่างหวาดผวาไม่กล้าที่จะเดินผ่านกันเลยทีเดียว
โอ้โฮ ครับ
ผู้สื่อข่าวเราเลยเดินทางไปพบกับพระครูวิธานธรรมประสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดลายก็เล่าแบบนี้ค่ะว่าบ้านไม้เรือนแพหลังนี้เป็นของสามีภรรยาเศรษฐีบ้านจอมสังแต่ว่าถูกโจรบุกปล้นค่ะแล้วก็ยิงเจ้าของบ้านเสียชีวิตเนี่ยยังมีร่องรอยกระสุนให้เห็นอยู่เลยเนี่ยเจ้าอาวาสก็ชี้ให้ดูแบบนี้ว่านี่คือรอยกระสุนที่ยิงเข้ามา
อ๋อครับ ครับ ครับ
และลูกหลานก็เลยถวายบ้านให้กับหลวงปู่ตวนเจ้าอาวาสวัดลายเมื่อปี 2480 ให้ใช้เป็นกุฏิสงฆ์
ครับ เป็นไงครับ
แต่ตั้งแต่นั้นมาค่ะพี่แบงค์มันเกิดเรื่องราวประหลาดหาคำตอบไม่ได้มาโดยตลอด
ครับ เออ
โดยเฉพาะถ้าพระท่านเณรคนไหนองค์ไหนไม่สำรวม
อา
ขี้เกียจสวดมนต์ท่องหนังสือ
อา
ก็จะเจอผีหลอกกันทุกรายเลย
ไม่ท่องบทสวดมนต์นี่นะเออมัวแต่ดูการ์ตูนอะไรประมาณเนี้ย
ใช่แล้ว บางคนเขาบอกว่าโดนเขกหัวก็มี
โอ้โฮ อุ๊ย
ดึงขา
โอ้โฮ
นั่งทับอกหรือปรากฏกายให้เห็นแบบจะจะก็เจอมาแล้วค่ะ
โอ้โฮ ครับ
และส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะพูดตรงกันนะว่าเป็นผู้หญิงผมยาวนุ่งโจงกระเบนใส่เสื้อคอกระเช้าแล้วก็เดินรอบบริเวณบ้านซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางกรมศิลป์ก็เข้ามาช่วยบูรณะตั้งใจจะทำเป็นห้องสมุดประจำวัดให้ค่ะ
โอ้โฮค่อนข้างเฮี้ยนทีเดียวนะขนาดพระสงฆ์องค์เจ้าสามนงสามเณรไปอยู่ยังโดนหลอกเลยนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะส่งน้องเอยไปพิสูจน์ดูครับ
โอ้แล้วหลายคนพูดตรงกันนะ ใช่ ขออยู่ตรงนี้แล้วกันนะคะ
<chuckles>